ไข่ห่าน
โอ้ย นี่น่าจะเป็น
การแล้วจ้า สองดอกค่ะ
คักแห้งคักแห้ง โอ้หลงงกนั่ง ขอน้ำกันได้ก็ไปแดงสิ
โอ้
โอ้
ย
เบิ่งดีแล้วคุณ โอ้เก็บค่าเดียวครับนี่แป๊บเดียวเลยยังเหลืออยู่นี่ ใหญ่แห้ง
ตาสองตรงเขา
พุ่น
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ฝีมือขนาด
กินอยู่เต็ม
เอา สวัสดีค่ะ
มันเบื่อ
สวัสดีครับ
อืม
มาแล้วลง
มานอยู่
โอ้ยเนาะ ของแท้มันครับ
อ่าคือได้ละงู
ละงูได้ลายบ่ละงู
สิพากันออกเมื่อแล้วครับนี่
ได้ลายอยู่บ่ละงู
ลูกตาข้างหน้าให้สิไป
ละโงก
นี่มันทำจางบริการของช่อง
น้ำสางฟรีนะครับนี่ อยู่ภูสองตาด
สวัสดีค่ะ มื้อนี้นักล่าถิ่นอีสานกับสิพาขึ้นภูสองตาดค่ะ มาไม้บ่เคยหูจักค่ะ เฮาสิมานบ่มื้อนี้ไปลุ้นไปชมน้ำกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
เราสิมางัดเห็ดระโงกแล้วนางมื้อนี้ เห็ดก็เก็บมาแน่แล้วครับนำทาง สิเป็นจังได๋ก็ทารุณนะครับ ขึ้นภูสองตาดครับมื้อนี้ มาเทื่อแรกครับ นำลุ้นนำกันนะครับไปครับลุย
งามบ่
อู้งามขนาดนั้นนะ
อุ้ย บ่มีหมองตีเลยจ้ะ โอ้
โอ้
ย พี่จ้ะ
งามแฮงงามแฮง พุ่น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  โอ้ย
เห็นบ่ พวกน่ะ
งามเนาะ
จ้า
เต็มกำเลย
จ้าเห็ดแดงสีเด้อค่ะนี่
ไอ้กูแดงข้าวหลายเนาะ
ไอ้กูแดงขาลาย
อืม อย่างนั้นนั่งแนวนี้นั่ง
ไข่ห่าน
อุ้ย ได้งัดแล้วเนาะ
นี่งัดละจ้า
บ่แต่สิบ่ได้งัด โอ้ยอย่างงามเด้อ
โอ้ยอลังการนะจ้า สองดอกนะ
อย่างงามเลยเนาะ
ยังงามเลยจ้าไปไปอีกไปอีก
อุ้ย คักแน่คักแน่ โอ้ย คักแน่คักแน่ นี่น่าจะเป็นดงงูเหลืองแล้วนะ
จ้ะน่าจะเป็นดอกเหลือง
กำลังโผล่
มะขาว เป็นระโงกขาวจ้ะ
โอ้หลงงูนั่ง ขอน้ำกันเลยไปแดงสิ
อืม หาไข่เบิ้ง คือไม่จูมเดียว
อืมงามเลย
หาคือเฮ็ดผลค้าลายเนาะ นี่นี่
ใช่ล่ะ
นี่เด็เห็นปะ
พุ่น
ปวดข้างเธอค่ะ อ๋อจุดข้างหลังใหม่ก็มี
งามใหม่ก็มีป่ะ
บ่ออก จ้ะ
เหมือน เป็นยังไงนะ
เฮ็ดอุ่งนกใหญ่จ้า
ใหญ่ขนาดเนาะ
ใหญ่ ใหญ่สมชื่อเพิ่นเลย จ้ะ
โอ้ย คักแห้ง
ไปตัดแต่ยามใดแนมบ่เห็น จ้ะ
เดี๋ยวหอบหนึ่งเลย อืมเดี๋ยวงัดเลย
งาที่ละโงกเหลืองจ้า
งัดเห็ดละโงกเหลืองเด้อ เดี๋ยวบางหนังเห็นปะ
อืม
โอ้ยเด้เด้เด้ มามามา
สอง หน่วย
หอยเขาเอาเนาะคุณเนาะ
จ้าห้อยเพิ่นเอา
คุณเป็นมนๆอยู่
มาบ่ทัน
แดงสี่คุณ โอ้มีใหญ่คักแท้
สี่อโหลด
ใหญ่คักเนาะคุณ
สี่อโหลด
ขาลายเนาะนาง ตุ่มๆเลย เห็นปะอุ้ยเห็นเด้
อืม ขาเป็นขาเลยตัวนี้
เห็ดผงยังให้นางคือดอกใหญ่แท้
โอ้ยเห็ดเผิงแดงจ้า
อู้ยคักแฮง
เสือเพิ่นยังหลายอยู่เดิ
เสือยังมีอยู่เนาะเป็น
จ้า
ขาวๆอยู่ น่ะ
เผิงแดงขาหลาย
แต่
บุกเลย
แต่ดอกจูมเนาะสวยมาก ดอกบานเขาไต่เบิดละ
เป็นหนังเลยจ้า
พี่นั่งนี่ดอกนึงนี่ เอานี่
โอ้พี่พี่พี่มันหลุดมา มาพี่ อ่ะใช่ละพี่นี่
หืม
นี่
คนดีคนดี คนนั่งคนมึง ล่ามไปเลยล่ามไปเลย
หมาเกาะหัว
งาถอมประงาเลยดอก
พี่ดอก สุดยอดทั้งเทิงพุ่น เห็นปะ
ใช่
นี่
โอ้ จมเหงาเลยเนาะมันนี่ แต่ดอกงามๆ
ขัดเลย
กันนี้จาก พี่นะ
อ่ะ
อ้าว
นี่ ไผล่ะ เฮ็ดบดดิน โอ้ย พุ่น
เด้ล่ะ
ใส่
คนบด
โอ้ย บ่เห็น
นะ
ขอหมูคักหมูแน่
นะ
นี่
ติล่ะ
มาพุ่นโอ้ไปเลยตามเลยตัวนี้เนาะ ขอเปียกเลยจ้า เห็ดผึ่งหวายเด้อจ้ะ นี่เห็ดเผือกโคมคาลาย
ใช่ละ
ยังบันลึกอ่ะ
เลือกแล้ว งามๆเลยเนาะขาอย่างใหญ่เลย
งามๆเลยจ้ะ
พี่น้า นี่
เอ้าบ่เห็นเห็นคนละดอกบ่จ้านี่
เดี๋ยวยังเพิ่งเพิ่งนี่แม่นอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวโทษไปทำนะ
อุ้ย ตกใจมันของเกลือ
พี่นะ
เห็นมันอีเห็นละ
พี่นะนี่ นี่
โอ้
เดี๋ยวนะ แต่ใบตอง
เด้อ
เหลือก
แม่นะ แดงสิ อ่าขาดเลย
ใช่ละ
อืมเฮ็ดเป็นข้าวจ้า
โอ้ยงามเลยเนาะ
โอ้ขา
ซ้ำเห็ดเผิงเลย เห็นไหม เห็นชัดเจนเลย หน่อยก็มีเนาะ
จ้ะ
ใช่ล่ะ โอ้ย
นายทองปังงัง
เป็นจุ่มเป็นเงาเลยเนาะ
เป็นหยังเลยจ้ะ ไม่อยากเอาดอกหน่อยเพิ่น
ได้นานได้ไหนนะ
โอ้เห็นแล้ว
ดอกใหญ่เลย
โอ้ย ขัดมาเลยดอกเดียว
เอานะ ข้างทาง สี่ดอกเนาะ
จ้ะ
พออีกได้ไหม
สี่ดอก คือค่ะ
เสร็จละ เสียแล้ววะ
เสียละ นี่เด้
เด้
โทษทางไหน
นะ อย่างไงเลย
มีคนเห็นเนาะ
คุณ
ยังงามอยู่ด้วยจ้ะ
เด้ เป็นหมูเลยนะ
เป็นหมูเลยนะ
ใช่ปะ เด้ดอกนึง
เกือบเหยียบ มืนมืนใหม่ โอ้พี่พี่ เลย เลย จ้ะยังนะ
โอ้ย จะดอกงาม
ดอกงามเนาะ โอ้เนี่ยดอกนึง
เนาะตุ้มๆนี่ เอาเนี่ย
ใช่โอ้ยบ่เห็น
โอ้นะ เก็บนี่คนเบิด แต่ก็ตาหนึ่งเดียว นะ กำลังเก็บเนาะนางข้าวเดียวกระตาหนึ่งแล้วครับคุณ ยังเหลือครับยังเหลือ
เห็ดผึ่งเหลืองงามเลยจ้า
นี่นะ
โอ้ยบ่เห็น
เห็นบ่
ได้ดอกคันบ่ตัดเลยเนาะ
ใช่นะ
บัว
เสร็จเห็ด อืมงามขนาด พี่พี่พี่เงาหนึ่งนี่ เห็นบ่
บ่ อันเดียวกันอยู่บ่
เนี่ย เดียวกัน งามร้อยจนหลบ เด็ดดอกหลบเนี่ย
อุ้ยเป็นโอคานี่
บ่ งามขนาดเนาะ นี่นะ
พี่นะ
อู้
รุ่นนี้เนาะ
งามเลย
ตัดเอาเลย
งามขนาดเนาะ
จ้ะเนี่ย
อืม
คนก็ลงคือกันเฮ็ดลง
อยู่ในหลุมอยู่
พี่ดอก
งามเลย น่ะ
จ้ะ
ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับ อย่างมานเลย เกือบสองตาครับ เห็ดบดดินก็เป็นระโงกเห็ดรวมตัวไปครับ อย่างมวนเลยมื้อนี้เก็บเห็ด ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ฝากทุกคนกดติดตามช่องนักล่าถิ่นอีสานนำแน่นะครับ ขอบคุณครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ ใครอยู่ขาลงก็คือขาขึ้น